หมอเมธาโร่ขออนุญาตเปิดดวงรายสัปดาห์ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์ที่ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันเสาร์ มีการเริ่มต้นใหม่ มีการเรียนรู้ มีการเดินทาง มีการผจญภัย มีความตื่นเต้น สนุกสนาน มีการเริ่มต้นใหม่ มีความหวัง มีการมองโลกในแง่ดี มีความสุขสบาย ความสงบสันโดษ พื้นฐานชีวิตไม่ลำบาก มีความสำเร็จและผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจและได้รับการยกย่องจากยอมรับจากคนทั่วไปมีความสบายใจและก็มีความสุขในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานของคนที่เกิดวันเสาร์มีการได้เริ่มต้นงานใหม่มีโชคเรื่องงานทำให้คุณมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเองเพื่อความก้าวหน้าในเรื่องงาน ถือเป็นช่วงหยุดพักผ่อนด้วยนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนคุณทำอะไรแบบสบายๆกับการเตรียมงาน มีการวางแผนงาน มีโครงการใหม่ๆเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำเป็นจริงเป็นจัง แต่ก็ได้รับผลสำเร็จจากความทุ่มเทจากการพยายามนะคะ คุณจะทำงานอย่างหนักอย่างสม่ำเสมอ คุณจะได้รับผลของการทำงานหนัก ปัญหาของการงานเริ่มจะคลี่คลายผลงานออกมาดีและเป็นที่น่าพอใจค่ะ การเงินในช่วงนี้ของคนวันเสาร์มีพอใช้พอจ่ายไม่เดือดร้อน มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารค่อนข้างมากอยู่ การมองหาช่องทางที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้นมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ได้รับข่าวดีเรื่องเงินมีเกณฑ์เสียเงินก้อนไปกับที่อยู่อาศัย เป็นช่วงเวลาที่รอคอยเงินจากความสำเร็จของงาน ถึงแม้จะมีความล่าช้าแต่ยังมีเงินที่จะใช้จ่ายสบายๆเงินคล่องมือไม่ถึงกับเดือดร้อนนะคะความรักของคนโสดในคนวันเสาร์มีการเริ่มต้นพูดคุย เริ่มคบหาดูใจแม้ยังไม่แน่นอนแต่ก็พอจะทำให้ชีวิตตื่นเต้น แต่ส่วนมากยังเป็นช่วงรักสันโดษไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายมากนักนะคะ ยังอยากจะอยู่ในโลกของส่วนตัว เพราะยังมีความสุขดี ยังไม่ให้ความสำคัญหรือสนใจเรื่องของความรักมากนัก แม้จะมีคนคุยก็จะคุยไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนไม่พัฒนาอะไรสักเท่าไหร่คนมีคู่ความสัมพันธ์ดีแม้จะดูนิ่งๆไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ต่างคนต่างสนใจเรื่องอื่นมากกว่าที่จะสนใจซึ่งกันและกันบางคู่มีความสุขที่ได้อยู่กับตัวเองไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันกับคนรักและสนใจเรื่องงานมากกว่าแต่ยังถือว่ายังรักกันดีเพียงแค่ไม่หวือหวาหรือดูดดื่มเท่านั้นค่ะสุขภาพระวังจะปวดศีรษะตัวร้อนเป็นไข้เพราะสนุกกับเรื่องของงานจนลืมดูแลตัวเองอาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยกินยาก็หายกระตุ้นตัวเองออกกำลังกายบ้างก็จะดียิ่งขึ้นค่ะโชคลาภจะได้จากลูกหลานบริวารจะนำโชคมาให้มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากความทุ่มเทอย่างหนักในอดีตที่ผ่านมาด้วยค่ะ